พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ วันนี้ค่ะครูแคทก็มีท่าออกกำลังกายที่เป็นท่าที่ทุกท่านท่านผู้ชมทางบ้านน่าจะทราบกันดีนะคะ ซึ่งก็คือท่า plank นั่นเอง อย่างที่ทราบกันท่า plank ก็จะมีประโยชน์มากมายนะคะ โดยเฉพาะการบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวให้แข็งแรง แต่ว่าในวันนี้ก็จะมี ท่า plank หลาย ๆ แบบที่นำมาฝากกันนะคะ ว่ารับรองไม่น่าเบื่อเป็นเพียงแค่การค้างท่านานๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับท่าแรกนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากแบบง่ายก่อนนะคะ ตั้ง plank แบบง่ายก็คือ มือสูงแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ค้างท่ากันนะคะ วันนี้เราจะมีการเคลื่อนไหวร่วมด้วยนะคะ เราตั้งแบบนี้ก่อน จากนั้นให้เตะขาซ้ายไปแบบนี้นะคะ เหมือนก้าวไปด้านข้างแบบนี้ กลับมาที่เดิม แล้วก็เปลี่ยนเป็นขาขวานะคะ ขอทั้งหมดนะคะ 30 ทีค่ะทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ซ้ายขวาอย่างเงี้ยก็คือ 1 2 อย่างนี้ไปเลยนะคะ โอเคค่ะ 30 ครั้งค่ะ ไป
ครูแคท หญิงสาวตาโตรูปร่างสมส่วน สวมเสื้อสีเขียวมีโลโก้รูปตัว X ขนาดใหญ่อยู่กลางเสื้อ ครูแคทตั้งท่า plank อยู่บนพรมในฟิตเนส ซึ่งคล้ายกับท่าเตรียมวิดพื้น คือวางมือทั้งสองข้างลงบนพรม แขนตรง ลำตัวขนานกับพื้นพรม ขาเหยียดตรงไปข้างหลัง จากนั้นก้าวขาซ้ายไปข้างลำตัว แล้วก้าวขากลับมาที่เดิม นับเป็น1ครั้งแล้วสลับก้าวขาขวาไปด้านข้างลำตัว แล้วก้าวขากลับมาที่เดิมนับเป็นครั้งที่สอง ครูแคททำท่า plank แขนตรง แล้วก้าวขาไปด้านข้างลำตัว สลับข้างซ้ายขวาไปเรื่อยๆ จนครบ 30 ครั้ง
โอเคค่ะท่าต่อไปนะคะก็คือตั้งท่าแพลงแบบเมื่อสักครู่นะคะ แบบนี้แต่ว่าเตะขาขึ้นแบบนี้นะคะ สลับกันขอทั้งหมด 30 ครั้งนะคะทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ไป
ครูแคทยังตั้งท่า plank ที่คล้ายกับท่าเตรียมวิดพื้นเช่นเดิม คือแขนตรง ลำตัวขนานกับพื้น ขาเหยียดตรงไปข้างหลัง ปลายเท้าจิกลงพื้น เปิดส้นเท้าขึ้น จากนั้นเตะขาซ้ายขึ้น ขาเหยียดตรง แล้วสลับเตะขาขวาขึ้น ขาเหยียดตรงเช่นกัน ครูแคททำท่า plank แขนตรง ขาเหยียดตรง จากนั้นเตะขาซ้ายขึ้น แล้วสลับเตะขาขวาขึ้น ครูแคททำท่า plank แล้วเตะขาขึ้นสลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆ จนครบ 30 ครั้ง
โอเคค่ะท่าต่อไปนะคะจะตั้งเป็นท่า side plank นะคะแล้วก็มีการบิดหมุนตัวนะคะเดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน เอาแขนขวาวางลงไปอย่างนี้นะคะแล้วชูมือขึ้นถ้าใครไม่ไหวก็คือให้ ขาหนึ่งมาข้างหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะก็จะช่วยทำให้ท่าง่ายขึ้นถ้าใครไหวก็เหยียดขาสองข้างออกไปแบบนี้เลยนะคะจากนั้นก็บิดตัว แล้วเปิดมือขึ้นนะคะ side plank rotation นะคะขอ12ทีค่ะไป
ครูแคทตั้งท่า plank ข้างขวา คือวางลำแขนขวาลงแนบกับพรม แล้วยกตัวขึ้นจากพื้นขาตรง ด้านข้างของเท้าวางแนบพรม จากนั้นยกแขนซ้ายขึ้น บิดลำตัวไปตามแขน แล้วเอาแขนลงมาลอดใต้ลำตัวข้างขวา จากนั้นยกแขนซ้ายขึ้นใหม่ บิดลำตัว แล้วเอาแขนลงมาลอดใต้ลำตัวข้างขวาอีกรอบ
ต่อไปนะคะก็เปลี่ยนข้างค่ะเป็นฝั่งซ้ายค่ะ ซ้ายเท้าไว้นะคะเปิดมือขวาขึ้นแล้วบิดค่ะ12ที
ครูแคทเปลี่ยนมาตั้งท่า plank ข้างซ้าย คือวางลำแขนซ้ายลงแนบกับพรม แล้วยกตัวขึ้นจากพื้นขาตรง ด้านข้างของเท้าซ้ายวางแนบพรม จากนั้นยกแขนขวาขึ้น บิดลำตัวไปตามแขนขวา แล้วเอาแขนลงมาลอดใต้ลำตัวข้างซ้าย จากนั้นทำท่าวนไปเรื่อยๆ คือยกแขนขวาขึ้น พร้อมกับบิดลำตัวไปตามแขน แล้วเอาแขนลงมาลอดใต้ลำตัวข้างซ้าย
โอ้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าแพลงนะคะจะเห็นได้ว่าไม่มีการค้างท่าใดๆเลยแล้วก็ไม่น่าเบื่อแน่นอนที่สำคัญนะคะประหยัดเวลาใช้เวลาน้อยแต่ว่าได้บริหารกล้ามเนื้อความแข็งแรงทั้งตัวเลยค่ะก็นำมาฝากในวันนี้นะคะมีแค่ไม่กี่ท่าเองสามารถทำตามได้เลยทำแค่วันละ5นาทีนะคะแค่นี้ก็พอแล้วทำทุกวันหรือว่าทำวันเว้นวันก็ได้ค่ะเพียงเท่านี้คุณก็มีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงค่ะลองไปทำกันดูนะคะ